ครับสำบายดีพี่น้องป้องปายอ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป และก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ดุ่ยยูเซอร์ละพาพี่น้องไปปีนเขาขึ้นไปถ้ำนาคา ไปกราบพญานาคพี่น้องเอ้ย ไปสถานที่ท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ณ ภูลังกา ไปลุยไปเบิ่งไปสัมผัส ว่ามันละทรหดส่ำเลอเนาะพี่น้องเนาะ ไปปีนภูเขานำอีตาดุ่ยยูเซอร์เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้รถของเฮากะแนมเห็นภูเขาลิบๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ใกล้จะถึงจุดหมายนะครับ เดินทางจากอำเภอเรณูนคร พอมาฮอดก็ละมีจุดเช็คอินเนาะพี่น้องเนาะ มาแจ้งหรือว่ามาบอกว่ามาจักคนหั้นนะ ประมาณนี้เนาะ <laughs> หรือว่าจุดลงทะเบียนนั่นเองเนาะ พอลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็พากันย่างไปหาอันเจ้าหน้าที่อุทยานเพิ่นพู้นแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาตรวจเช็คว่าเจ้ามาจักคน มาทีมของเจ้ามีเพ้อแน่เนาะ แล้วก็เว้าง่ายก็คือจุดลงทะเบียนหั้นแหละ <laughs> แล้วก็มีไกด์เนาะ เพิ่นก็มีไกด์นำเที่ยวได้พี่น้องเอ้ย แล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอกแนะแนวทางว่าขึ้นไปต้องมีน้ำมีข้าวได้ เพิ่นเว้าประมาณนี้นะ เดี๋ยวมันสูงนะพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าขึ้นไปก็ป๊าด แต่เกือบแล้ว เกือบมีอยู่ฮอด อย่าเว้าแต่ว่าเกือบ <laughs> มีอยู่ฮอดอีหลีพี่น้องเอ้ย สูง อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ไกด์เพิ่นก็นำพาเดินทางแล้วได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปตะลุยปีนภูลังกา ขึ้นไปกราบหรือว่าไปไหว้พญานาค หรือว่าถ้ำนาคาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และก็บวกด้วยความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ความเชื่อ และก็เรื่องเล่าโบราณ นิทานปรัมปรา หรือก็มีนิทานปะเลอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีที่มาที่ไป เฮามาฮอดจุดแรกก็ละเป็นทางขึ้นเนาะ ก็มีศาลปู่ตาเนาะ กะผู้ข้าก็กราบศาลปู่ตาซะก่อนได้ ก่อนละเฮาขึ้นเขา ขึ้นป่า ขึ้นดง เพิ่นเว้าต้องยกมือเซอซะก่อนได้เนาะ แล้วก็พากันย่างเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ถนนหนทางเพิ่นก็เอ็ดไว้คักได้พี่น้องเอ้ย มีบันได มีบันไดเหล็ก อันลูกชายผู้ข้าละหนักตะกล้องนั่นแหละ <laughs> แบะกล้องเนาะ เอา ลุยพี่น้องเอ้ย ก็พากันย่างขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับ ไกด์เพิ่นก็ละเว้าไปนำแหละ แต่ว่าผู้ข้าหันมานั่งบรรยายเนาะพี่น้องเนาะ มานั่งบรรยายเอาอีก เพื่อว่าอันเฮอมันมีอรรถรสในการอันปีนเขาหั้นนะ เอ็ดเพื่อจังเว้าแนวนั้น ตอนไปปีนนะมันเมย <laughs> เว้าก็มีอ้อ <laughs> โย อหลีนี่แหละ มาฮอดจุดนี้ก็ละเป็นจุดอันเพิ่นเว้าอัน ก็เลยลอดท้องเต่าเนาะพี่น้องเนาะ ลอดท้องเต่าเพิ่นว่า มันละมีก้อนหินคล้ายๆอันเต่า เต่าใหญ่เนาะ สองโต นี่แหละพี่น้องนี่ เขาเรียกว่าลอดท้องเต่า ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ เป็นเต่ายักษ์เต่าใหญ่เนาะ เต่าหิน ผู้เริ่มมาลอดแล้วก็ เพิ่นเว้ามาถึงจุดนี้ก็เมื่อยเติบหนึ่งเลยได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เมยเลยได้พี่น้องเอ้ย อันตอนอันย่างอยู่ในป่านั่นเว้าก็มีอ้อจักเฮอจักไข่ขาว เบิ่งกว่าพี่น้อง ย่างมา ฮอดจุด เพิ่นก็เลยมีจุดบอกคือจุด A เนาะพี่น้อง อันนี้จุด A ได้พี่น้องเอ้ย ตอนเฮาย่างขึ้นมาหั้นก็เป็นจุดเริ่มต้น ยังมีทันได้ทรหดปะเลอหั้นนะ เว้าง่ายก็พากันปีนขึ้นไปหั้นนะ แต่หลังจากนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หลังจากนี้ซ่อมเบิ่งพี่น้องเอ้ย อันตอนอันหนังอันซาวหรือว่าหนังเศร้าเหมยก็มีได้ ถ่ายปันพี่น้องเบิ่งดอก ถ่ายอยู่เล็กๆน้อยๆหั้นนะ <laughs> ย่านอันพี่น้องว่าโอ้ย อันเหมยก็จะไปโทะประมาณนี้นะ มีแม่นได้พี่น้องเอ้ย เขาเรียกว่าจิตของเราศรัทธาแล้วเนาะ จิตศรัทธา เฮาไปด้วยความศรัทธาได้พี่น้อง มีแม่นว่าไปแอดเวนเจอร์ซื่อๆ เฮาไปด้วยความศรัทธาเพื่อที่จะไปกราบปู่เพิ่นเนาะ ตามตำนานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นถ้ำนาคาเนาะ บันไดเหล็กพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เพิ่นเอ็ดบันไดไว้ นับถือโหจือเนาะ นับถือโหจือผู้ที่เพิ่น ไปเอ็ดไปสร้าง ผู้ข้าไปเห็นแล้วป๊าด แต่เพิ่นเอาเหล็กขึ้นไปในได้ <laughs> เพิ่นเอาขึ้นไปสร้างได้ในเรือหั้นนะ เบิ่งกว่าขี้มิ่มอยู่พี่น้อง ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปหรือว่าถ่าย วิดีโอถอยหลังลงไปให้พี่น้องเบิ่ง ก็นักท่องเที่ยวก็หลายได้พี่น้องเอ้ย นี่แม่นมีแต่ทีมอันพ่อใหญ่ดุ่ยยูเซอร์ได้ เบิ่งกว่าพี่น้อง ขี้มิ่มอยู่ ตอนผมไปหั้นนั้น เฮาละมีได้เฮามองจอดรถแหละพี่น้องเอ้ย คนหลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เยอะไปชมบารมีเนาะ เพิ่นก็เยอะไปเบิ่ง ไปกราบไปไหว้อันเซอเลิงๆ หั้นนะ มีแม่นผู้อื่นผู้ไกล อันยายเตหั้นนะ เป็นไงเลย <laughs> สาวบ่ละบาดนี้พี่น้อง ขึ้นมาฮอดจุด 4 เนาะ จุด 4 ก็พากันนั่งพัก แล้วก็ปีนต่อเด้อพี่น้อง มีนี่แม่นปีนต่อ ปีนเขา โอ้ยเนาะ อีตาดุย <laughs> หรือว่าเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆ นะ บุ้ย เว้าไทยอีก <laughs> อันตอนมานั่งบรรยายนี่พอหัวอยู่พี่น้องเอ้ย อันตอนไปย่างมันจะเบ้ย จักเฮอจักไข่ขาว เบิ่งกว่าพี่น้อง ขี้มิ่มอยู่ <laughs> นะ ยายเตแน่ กับหลานสาวเพิ่นแน่ ก็พากันนั่งพัดนั่งหวีอยู่ มันฮ้อนแม่นเพิ่นดอก ทั้งฮ้อนทั้งเมื่อย อันตอนปีนก็พอปีนอยู่ ตอนขึ้นไปฮอดนะพี่น้องเอ้ย มีกำลังเจอ ปีนขึ้นไปเนาะ บัดมาอยู่เฮือนได้สองมื้อสามมื้อนะ โอ้ย เจ็บบีแข้งว่าซั่น <laughs> เนาะ แต่เอ็ดแน่เลยเนาะ หูเจอเฮาเยอะไป อันนี้จุดดีเด้อพี่น้องนะ เรามาถึงจุดดีแล้วว่าซั่นเถาะนี่ เราได้ดีแล้วว่าซั่น <laughs> มาฮอดจุดดีเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปีนต่อนะครับเนาะ เอาก็ปีนขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็ฮอดจุดดีเนาะ ลูกชายก็เก็บบรรยากาศ ตากล้องเด้ ตากล้องใหญ่เฮา <laughs> ผู้ค้าก็อันยางนำก้นกันไปตะลอนตะลอนไปนี่ก็ยังมีทรหดปะเลอเพิ่นว่ายังมีฮอดบันไดแดงเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
สามีจบที่ยางแกก็ยัง
นักท่องเที่ยวผู้เพิ่นขึ้นแต่เช้าเพิ่นก็พากันย่างลบลงมาแล้วขึ้นไปถ้ำนาคาเนาะ ส่วนผู้ค้าหันกำลังละปีน <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ยอันไก่เพิ่นก็ดีดีได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นพัดให้พร้อมเพิ่นวี่ให้พร้อมมันฮ้อนเนาะ ผู้ค้าก็ย่างมาดักหมู่ได้บาดนี้เพิ่นมีแห้งเลยเด้เพราะว่ามาฮอดจุดดีและถนนมันก็เริ่มเรียบเนาะพี่น้อง เขาเรียกว่าถนนหนทางก็อันย่างง่ายมีได้ปีนบันไดหั่นนะก็มานั่งจอบท่าถ่ายเอาลูกชายมาถ่ายเอาพอบาด <laughs> เนาะยายเตี้ยก็นี่แล้วพี่น้องเอ้ยหยางเลยได้ยายเตี้ยก็ทอดซื้อเลยได้ตะกี้หันซื้อเห็นยาว ไก่แล้วก็น้ำวี <laughs> คน น้ำวียายเตนะยานเราอันซอยนะ <laughs> ยานเราเหมยเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชายก็โอ้ยหยางพี่น้องเอ้ยไปลุยต่อครับ ยางปีนขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยหูเจอศรัทธาเนาะเขาเรียกว่ามาด้วยแรงศรัทธา มีได้มาวัดเจอเจ้าของเนี่ยมาด้วยความอันใจใส่ศรัทธาในองค์ปู่พญานาคเนาะพี่น้องเนาะ
มีจริง
ยายเตี้ยก็ลุยได้พี่น้องเอ้ยยายน้อยๆอันนี้ก็ <laughs> จุดนี้เนาะพี่น้องจุดนี้เพิ่นเว้าเป็นวิวที่ไอ้ก้อนที่ลานขึ้นไปอีกจุดหนึ่งหั้นนะมันจะมีอัน เพิ่นเลยนี่แหละ มีห้องน้ำเนาะมองที่ผมถ่ายนะแต่ว่า แวะห้องน้ำแล้วก็พากันมาแล้วมานั่ง <laughs> ซาวอยู่ <laughs> ฮ้อนเมยแต่ก็ ไปพี่น้องเอ้ย อันนี้จุดจีเนาะพี่น้องก็เลยมีเริ่มเห็นหินพญานาคหรือว่าเกล็ดพญานาค เนาะพี่น้องก็เป็นจุดที่เฮากำลังเราไปฮอดบันไดแดงได้พี่น้องเอ้ย เขาเรียกว่าจะเริ่มขึ้น มองสูงๆหั้นนะพี่น้อง ก็พากันยืนคืดซะก่อนว่าไปดีบ่มีไปบ่ <laughs> ผู้ค้าก็บ้าถ่ายวิวปันพี่น้องเบิ่งก่อนนะนี่คือวิวนะครับสวยงามพี่น้องขึ้นไปฮอดทางเทิงแล้วโอ้ย พี่น้องผู้เลยยังมีเคยมาถ้ำนาคาหรือว่าภูลังกาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ การไปเที่ยวหรือว่าการไป ผจญภัยปีนเขาแต่ว่ามินิแมนปีนโดยเซอร์ได้อันใต้บันไดแต่ซื้อก็พอแห้งแล้วนะผู้ค้าไปได้ซำนี้หั้นนะ <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าเยอะอันล้าแข้งล้าขาแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่ฮอดจุดบันไดแดงแล้วพี่น้องเอ้ย เราก็ทำการปีนไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งว่าบาดนี้ปีนขึ้นมาฮอดแล้ว <laughs> ถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง มันละเป็นตา วิวสวยสดงดงามแต่แหละเป็นตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะอ่อนในที่นี้ก็คือสถานที่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ไปเอ็ดไปสร้างไปก่อไว้แม่นผู้เลือนะยายเต้พี่น้องเอ้ยนั่งกอดจอดแหละ จุด S เพิ่นว่ามาฮอดจุด S แล้วได้พี่น้องเอ้ย แต่ก็รู้สึกว่า <laughs> อันเยอะลาแล้วนะหนังแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดจุดนี้ เพิ่นละมีโอ้นี่จุดไอแล้วพี่น้องมาฮอดจุดไอแล้วก็มีอันศาลาน้อยเฮอหนังเศร้าเหมยหั่นนะโอ้มีเจ้าถิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเจ้าถิ่นสีดำๆเนาะหนังโปดๆอยู่เนาะพุ่นเมื่อกี้นี้ เฮาก็พากันย่างต่อพี่น้องมาฮอดเจแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ฮอดจุดเจแล้วพี่น้องเอ้ยคือเราฮอดแล้วคือเราฮอดแล้วอดเอาพี่น้องเอ้ยเพื่อเราได้ชมความสวยงามของ องค์พญานาคหรือองค์ปู่พญานาคที่ถือสาบเนาะเพิ่นว่าเนาะเว้าในตำนานเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้กล้ากับผู้ข้าก็มีกล้าบรรยายไปทั่วทีทั่วแดนได้พี่น้องเอ้ยอันเรื่องเฮามีฮู้จักเฮาก็อย่าไปเว้าไปได้เนาะเฮาก็ ไปเบิ่งนำกันนี่ล่ะเว้าง่ายๆก็คือพากันย่างชมบรรยากาศตอนนี้ถนนก็เริ่มว่าเริ่มที่ละ เรียบแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือเราฮอดแล้วเด้ ใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว ยังอีมีไกลว่าซั่นเถาะ ตอนนี้เฮามาฮอดมองโอเคแล้วพี่น้องหรือว่าจุด K เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ค้าขึ้นมาทางเทิงแล้วมายืนอันถือกล้องจ้ะ <laughs> นี่พี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว คือเลยได้พี่น้องเอ้ยปีนบึ๊บฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดสันเขาทางเทิงแหละถ่ายวิวบรรยากาศปันพี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับเนาะก่อนที่เฮาละลงไปในถ้ำเนาะครับเนาะ ก่อนที่จะลงไปในถ้ำพญานาคหรือว่าถ้ำนาคาเนาะเฮาก็ถ่ายวิวทิวทัศน์อันสวยสดงดงามทางเทิงพี่น้องเอ้ยงามกระดักงามกระดอ เอาปีนอีกรอบหนึ่ง <laughs> ตัดสินเจอปีนอีกรอบหนึ่ง <laughs> เฮือกนี้ว่าซั่นเถาะปึ๊บขึ้นมาก็พากันมานั่งกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวทรหดอหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ปีนเขาขึ้นมามีธรรมดาแต่สำหรับคนที่ มีใจศรัทธาเนาะเพิ่นว่าเนาะ ออกกำลังแล้วก็ขึ้นปีนขึ้นมาเนาะก็พากันนั่งกินข้าวผู้ค้าก็เลาะถ่ายวิวบรรยากาศวิวทิวทัศน์งามๆมาปั่นพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่สวยงามมากพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแดดก็เยอะแห้งขนาดใดพี่น้องเอ้ย แดดแห้งได้มองนี่ เพราะมีได้กกไม้หั่นนะนี่เฮาก็เริ่มย่างแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะครับเนาะหลังจากที่เฮา กินข้าวเช้ามื้อเนาะครับเนาะเฮาก็ละ ย่างไปที่เขาเรียกว่าจุด เช็คอินอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือ มาฮอดแล้วถ้ำนาคาหั่นนะว่าไงมาถ่ายรูปหั่นนะพี่น้องมาถ่ายรูปถ่าย อันนั้นเป็นที่ระทึกเนาะเป็นที่ระลึกเนาะว่าเฮาได้มา ฮอดถ้ำนาคาแล้วเพิ่นก็ทีมเพิ่นมาก่อนเพิ่นก็มาทำการถ่ายรูปส่วนทีมผู้ค้าก็ กำลังย่างมาฮอดหั้นนะเอาหลังจากที่ถ่ายรูปถ่ายไปเลยเรียบร้อยแล้วก็ลงได้พี่น้อง ลงไปที่ถ้ำนาคาเนาะพี่น้องเนาะถ้ำนาคานั้นก็ละย่างลงไปอีกเนาะพี่น้องน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะก็ละมี ไกด์เพิ่นก็นำเว้านำเบาะนะครับในนี่ภาพก็อาจจะเยอะสั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไม่ได้ถืออันไม้กันสั่นหั้นนะถือแต่โทรศัพท์ย่างจึกจึกจึกลงไป <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมาฮอดนี้ก็ต้องสงบเสงี่ยมจักหน่อยได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายายเตี้ยหันเริ่มตอนนี้ทำการเก็บภาพแล้วนะครับ ทำการเก็บภาพอัน ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ได้ไปฮอดไปถึงแล้วว่าท่านเถาะ นี่พี่น้อง นี่คือทางลงเด้อพี่น้องเด้อทางลงเพิ่นก็ไกด์เพิ่นก็ระบอกว่า แต่ละทีมหรือว่าแต่ละกลุ่มเนาะครับเนาะก็แล้วมีจุดที่เฮาเอาคือมืดในนี้จากกล้อง <laughs> โอ้โหเนาะก็แล้วมีจุดที่เฮาไปกราบหรือว่าเฮาไปเช็คอิน แล้วก็ ถ่ายรูปประมาณ5นาทีประมาณนี้แล้วก็ลอดเข้ามาทางในเนาะพี่น้องนะลอดเข้ามาทางในถ้ำนาคาเนาะครับเนาะ แล้วประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเฮามาฮอดนี้ ไกด์เพิ่นก็ระเบาะแต่ผู้ค้าหันถ่ายเห็นแล้วละโอ้ยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยไปเห็นไปสัมผัสไปเบิ่งด้วยตาเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ เฮาไปแล้วเย็นนะครับเนาะในถ้ำน่ะเย็นมากเลยบรรยากาศดีหลายเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดนี้ก็ละเป็นจุดที่ไกด์เพิ่นว่าครอบเนาะครอบเศียรหรือครอบเลยนี่แหละเอาหูเฮาไปเฮ้อครอบนาคาเนาะพี่น้องเนาะ คุณยายเตี้ยเพิ่นก็เฮาไปแล้วเฮาไปมุดเฮาไปครอบนาคาเพิ่นว่าไปครอบไปเบาะหั่นแหละว่า ลูกหลานมาฮอดแล้วเด้อประมาณนี้เนาะ หลานสาวเพิ่นก็ไปครอบผู้ค้าก็ย่างออกมาทางพีแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเนาะพี่น้องก็คือหัวใจเนาะหัวใจอันนี้ลูกชาย <laughs> ลูกชายไปถ่ายคลิปแหละ ถ่ายรูปบอกไงก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะ ถึงถ้ำนาคาแล้วนะครับประมาณนี้นะเนาะพี่น้อง จะหันก็คุณยายเตี้ยเพิ่นก็สิมาอ่านกราบขอพร พระนาคปกเนาะครับเนาะนี่พี่น้องถ่ายโอ้สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย มันจะมีวิวมีเพิ่นเลยนี่เห็นบ่พี่น้อง เหมือนกับแสงเหมือนเพิ่นเลยนี่แหละครับ โยงลงมาฮอด องค์พระเนาะ ผู้ข้าหันยังติดเจออยู่ <laughs> ก็เลยลบมาถ่ายอีกรอบหนึ่งลบมาถ่าย เกล็ดหรือว่าลำโตของพญานาคเนาะพี่น้องเนาะตามที่เพิ่นเว้าเพิ่นอันนั้นมาเนาะโอ้ยไปเห็นแล้วนะ คักอะไรพี่น้องเอ้ยผู้มึงว่าผู้ สวยงามได้พี่น้องเอ้ยผู้เลยยังมีเคยไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ค้าก็มีการบรรยายไปหลายเนาะเกินเฮาบรรยายผิดหั้นนะ ต่อไปเฮาก็ละย่างไปอีกจุดหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย แต่ก็ถนนก็หรือว่าทางย่างก็เริ่มเรียบเนาะพี่น้องไม่ได้ปีนภูหั้นนะเพราะว่าย่างถือว่าย่างอยู่สันเขาแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ เราเดินอยู่บนสันเขาแล้วประมาณนี้เบิ่งวิวพี่น้อง วิวก็สวยสดงดงามพี่น้องโอ้ยบรรยากาศคักอีหลีเนาะ สันเขาภูลังกาแล้วนี่คือว่าเนาะ หลานสาวก็ออกไปเก๊กอีโอ เก๊กสวยเก๊กนะพู้น อันนี้มาฮอดจุดนี้เพิ่นเว้าว่าดวงตาพญานาคเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าอันบ่อน้ำหั่นล่ะ เป็นบ่อน้ำ แต่ที่เพิ่นตั้งชื่อหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นอยู่นั่น เพิ่นฮ้องว่าดวงตาพญานาคเนาะ
ทำน้ำมนต์ให้ก็ได้
ทุกคนมาฮอดนี่ก็เอาน้ำเนาะ เอาน้ำเป็นน้ำมนต์ ผู้ข้าก็เอามาพรมหัวเบิ่งก็คือดวงตาอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง จะหั้นกะย่างขึ้นไปเนาะพี่น้อง เจดีย์ทางเทิงผู้เฮามีได้ขึ้นได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ <laughs> โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย มีกล้าย่างขึ้น เฉพาะอันนับ อันได้ยินอันไกด์เพิ่นเว้าอันเฉพาะบันไดนี่ก็โยเป็น 100 ขั้นบ่หรือเท่าเลย โอ้ย มีไหวก็เลยพากันมาลูบของ ยายเตี้ยเพิ่นก็มาหลั่นของใส่ว่า ลูกหลานสายญาณนาคราชมาฮอดเลยเด้อ ประมาณนี้หั้นนะ <laughs> หลั่นของใส่ได้พี่น้อง แล้วก็ทำการลงไปที่ถ้ำหลวงปู่วังเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่อันไกด์เพิ่นบอกเนาะ ก็ย่างลงไปนะครับ กราบลง เอ้ย บ่แม่นกราบ โอ้ย เว้าบรรยายไปก็มีกล้าบรรยายไปหลาย ตาดุยก็ดี ย้านเว้าผิดหั้นนะพี่น้อง แล้วลงไปกราบหม่องที่หลวงปู่เพิ่นอยู่เนาะ ตอนเพิ่นนั้นปฏิบัติธรรม อันนี้คือถ้ำหลวงปู่วังประมาณนี้เนาะ นี่พี่น้อง บรรยากาศ โอ้ เย็นสบายมาฮอดนี่เลยพี่น้องเอ้ย คักอีหลีพี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้เคยไปก็ไปพี่น้องเอ้ย ผมก็เยอะแนะนำอยู่หั่นแหละ แต่หากผมก็เว้ามีหลักการ มีค่อยหลาย เว้าง่ายก็ดี มีค่อยมีหลักการหั้นนะ อีตาดุยหั้นนะ <laughs> เนาะ ย่างเข้ามาฮอดในถ้ำก็ละเป็นประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นก็มีพระพุทธรูป เพิ่นปั้นพระพุทธรูปโบราณ ปั้นไว้ แล้วก็มีรูปปั้นองค์พญานาคเนาะ องค์พญานาคที่นักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็ละมาขอพร มากราบ มาอธิษฐานจิตเนาะครับเนาะ แล้วก็มีรูปเหมือนเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นหลวงปู่วังแหละเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ข้าก็มีได้ไปอันนั้นหั้นนะ มาฮอดจุดนี้เพิ่นเว้า จุดที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือ
ตรงนี้คนนับ
หม่องเศียรเนาะ เพิ่นว่าเศียร เศียรหรือว่าหัวพญานาคเนาะ ลงกินน้ำประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่ เป็นเศียรพญานาคเนาะ จุดนี้ แต่ว่าอันผู้ข้าถ่ายคลิปหั้นนะ <laughs> ถ่ายไปมันไปแหละ ย่างแหละ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาลุยต่อพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องคู่คนเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดุยยูเซอร์เนาะ ไปเที่ยวถ้ำนาคานำดุยยูเซอร์เนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ทำการ
คนไหลลง
เมือเลยได้พี่น้องบัดนี้ <laughs> เรียบร้อยหมดทุกจุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยทุกจุดทุกที่นะครับ มาฮอดมาถึง ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกคนกันแล้วกันที่แวะมาเป็นกำลังแรงเจอดุยยูเซอร์เนาะ ไปเที่ยวถ้ำนาคากับพ่อใหญ่ดุยยูเซอร์ เฮาก็จะได้กลับแล้วได้บาดนี้พี่น้อง ลอดถ้ำลอดผา โอ้ย เปิดลานเสร็จคลิปนี้เว้าง่ายก็ดี <laughs> งุนเจอกันพอแห้งพี่น้องเอ้ย เอาละ มาฮอดทางลงแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อันคลิปหน้าตาดุยละพาพี่น้องไปเที่ยวซิเลอกะจอบท่าเบิ่ง อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดมาฮูเจอเอาไว้นำแน่เนาะ พี่น้องจั่งมีพลาดคลิปต่อๆ ไปของดุ่ยยูเซอร์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดทางออกแล้ว <laughs> เฮ้ย